เฮเลนบอกไว้แบบนี้ หลังถูกโยงประเด็นร้อนกับใหม่ดาวิกา สืบเนื่องจากเพจ Facebook จับโป๊ะดาราโพสต์ว่า ด่วนมากมึง แรงมากมึง เหวอไอปอเลยสิมึง ล่าสุดอดีตผู้จัดการนางเอกดังเล่าให้เพื่อนสาวคนสนิทฟังแบบใกล้ชิดว่า ถ้านางเอกดังจอมเนเน่ ออกอีเวนต์ไหนจะตามไปตบเอ่ย ตามไปทวงเงินทุกอีเวนต์เหตุทนมานานหลายปีแล้ว จนไดโนเสาร์จะกลับมาเกิดใหม่อีกรอบ ทางด้านเฮเลน ก็ถูกโยงว่าเป็นอดีตผู้จัดการดังกล่าวสำหรับนางเอกดังจอมเนเน่คนที่โดนโยงคือ ใหม่ดาวิกา โดยสาวใหม่บอกว่าเห็นข่าวแล้วแต่ไม่ตกใจที่คนโยงมาที่เรา เอาเป็นว่าถ้าถามเราทุกครั้ง ตอบเหมือนเดิมทุกครั้ง10 ปีผ่านมานานมาก เราจบไปนานมากแล้วไม่มีอะไรจะพูดถึงเลย ในขณะที่เฮเลนได้ชี้แจงบอกว่า ได้มีนักข่าวมาถามดิฉันว่า วันนี้ฉันจะบุกไปงานอีเวนท์ทวงเงินหรืออะไรยังไงหรือเปล่าขอตอบตรงนี้เลยว่าไม่มี ที่มีข่าวออกไปอาจจะมีการสื่อสารผิด และเป็นการเข้าใจผิดกันเลยทุกอย่าง อันนี้ก็ขอเรียนมาให้ทราบว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรอย่างนั้น และก็ไม่ได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนั้น ไม่ได้อะไรขนาดนั้นทุกอย่างพูดไปหมดแล้ว โดยตอนนี้ทุกคนก็รู้เรื่องอยู่แล้ว เราไม่มีความจำเป็นต้องทำอะไรอย่างนั้นขอบคุณมากค่ะ